ค่ะ เปิดเครื่องมาก็จะอยู่หน้าวิดีโอนะคะ ลูกค้ากดปุ่ม เปิดปิดตรงนี้ค่ะ หนึ่งครั้ง มันจะเปลี่ยนโหมดค่ะ อันนี้เป็นโหมด รูปภาพ ตรงนี้เป็นโหมดภาพที่เราบันทึกไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นโหมดการตั้งค่านะคะ ให้ลูกค้ากดปุ่มโอเคค่ะ โอเคด้านบนกดหนึ่งครั้ง มันจะเป็นการ ตั้งค่าของวิดีโอนะคะ ลูกค้า กดปุ่มตรงนี้ค่ะด้านหน้าเหมือนเดิม กดไปอีกครั้งหนึ่ง อันจะเป็นตั้งค่ากล้อง กดอีกครั้งหนึ่ง จะเป็น ตั้งค่าทั่วไปค่ะ เกี่ยวกับรูป แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นตั้งค่านะคะ อันนี้ แอดมินเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าจะเปลี่ยนลูกค้าก็กดปุ่มโอเคได้เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็เลื่อนด้านข้างนะคะ ขึ้นลงว่าอยากได้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ปรับได้เลย แล้วก็กดปุ่มโอเค แต่นี้แอดมินขอเปลี่ยนเป็นภาษา ไทยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วด้านล่างก็จะเป็น วันที่และเวลา ลูกค้ากดปุ่มโอเคครั้งหนึ่งนะคะ กดเสร็จ อ่า ตอนแรกมันจะอยู่ปี สองพันสิบเจ็ดอะค่ะ ลูกค้าก็เลื่อน ขึ้นเลื่อนลงได้เลยว่าต้องการเปลี่ยนเป็นปีเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นปีคศนะคะ สิบเก้า ยี่สิบ อ่า อันนี้ ยี่สิบ พอเสร็จก็กดโอเคค่ะ เดือน อันนี้เปลี่ยนเป็นเดือนสิบแล้วนะคะ แล้วก็กดโอเค การเปลี่ยนก็คือเลื่อนด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ กดโอเค วันที่ สิบเอ็ด โอเค อันนี้จะเป็นเวลานะคะ อันนี้ก็ สิบโมงสามสิบห้า อันนี้ สิบโมง ถูกต้องแล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น สามสิบห้า นาที แอดมินปรับเป็น สามสิบห้า แล้วก็กดโอเค ส่วนในวันนี้จะเป็นวินาทีนะคะ ลูกค้าก็กด โอเคไปได้เลยก็ได้ หรือว่าจะปรับวินาที เราก็กดโอเคครั้งหนึ่ง อันนี้คือตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาจะกลับลูกค้าก็กดปุ่มเนี้ยค่ะ ปิด หนึ่งครั้ง มันจะไปอยู่ที่หน้า ออก กดโอเคเพื่อออก ก็กดโอเคไป เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะโชว์เป็นวันที่ แล้วก็เวลาที่ลูกค้าต้องการค่ะ